ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในพุทธานุสติในหัวข้อตถาคต เพราะตรัสรู้ชอบยิ่ง ซึ่งธรรมะอันถ่องแท้ตามเป็นจริงเป็นอย่างไร และได้ร่วมกันศึกษาในแง่ของการดำเนินชีวิต เพื่อให้เกิดประโยชน์เพื่อความสุขที่จะเป็นไปได้ พระบรมศาสดาผู้สูงสุดนั้น แสดงพระธรรมคำสอน เพื่อให้เรานั้นได้เข้าถึงความสุขอันสูงสุดพ้นจากทุกข์ค่ะ เราต้องทำการศึกษาและทำความเข้าใจตามที่พระองค์ทรงแสดง ให้เรานั้นได้แทงตลอดในอริยสัจสี่ค่ะ ซึ่งเป็นพระธรรมที่ต้องรอบรู้และทำกิจให้ถูกต้องถูกตรงในพระธรรมนั้นๆ เช่นในทุกขอริยสัจนั้น เราก็ต้องเข้าไปกำหนดรู้ คำว่ากำหนดรู้ก็คือเข้าไปรอบรู้ตามความเป็นจริง พร้อมด้วยเหตุปัจจัยและยอมรับได้ว่าธรรมะทั้งหมดเหล่านั้นที่เป็นสังคตะทั้งหลาย อันประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้น เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาตามธรรมดาของมัน เราจึงต้องดำเนินชีวิตให้ดีงามถูกต้องแล้ว ทุกขอริยสัจที่มีอยู่ตามธรรมชาติมันก็เป็นของมันไปอย่างนั้น เราจะไปหวังไปเพลินไปต้องการ และทำให้มันเป็นดังที่เราหวังนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะธรรมะเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องอาศัยเหตุปัจจัย เมื่อเราทำความเข้าใจได้ในทุกขอริยสัจก็เป็นอันดับแรกของการสบายใจในข้อที่หนึ่ง เพราะการที่รู้ด้วยปัญญาตามความเป็นจริงนั้น พ้นจากความมึนงงสงสัยเราเคยสังเกตไหมคะว่าในภาวะใดที่เราคลุมเครือกับสิ่งต่างๆ ไม่เข้าใจเด่นชัด ความสบายใจย่อมไม่เกิดขึ้น เช่นกันค่ะ ในเรื่องของชีวิตของเราที่เป็นอุปทานขันธ์ห้านี้ หากเราค่อยๆทำความเข้าใจว่าไม่ว่ารูปก็ตาม เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็ตามซึ่งประมวลโดยย่อว่า เป็นรูปนามนั้นเป็นสิ่งที่เกิดด้วยเหตุปัจจัยและเรารู้ตามความเป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้และน้อมไปปฏิบัติว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อมันเกิดด้วยเหตุปัจจัยตัวเหตุปัจจัยนั้นก็ไม่เที่ยงแล้วผลที่เกิดจากเหตุปัจจัยจะเที่ยงแต่ที่ไหนเมื่อเราเข้าใจชัดขึ้นการยอมรับตามความเป็นจริงนั้นล่ะค่ะจึงทำให้เราพ้นจากภาวะของความทุกข์ความอึดอัดระอาและความประสงค์คือความต้องการค่ะซึ่งเป็นการสร้างสมุทัยอริยสัจนะคะในทางตรงข้ามถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกต้อง ทุกข์ที่มันมีอยู่ในธรรมชาตินั้นมันก็เกิดเป็นทุกข์ในใจของเราเราก็เอาทุกข์มาทับถมในตัวเราเองดังนั้นในการปฏิบัติจึงต้องถูกต้องในสัจจะใช่ไหมคะทุกขะอริยสัจนั้นเราจึงต้องเข้าไปรอบรู้ทำความเข้าใจให้ถูกต้องเมื่อปัญญารู้ตามความเป็นจริงแล้วความโปร่งใจความสบายใจความเบาใจก็จะเกิดขึ้นค่ะถ้าเราวางใจถูกต้องอย่างน้อยเราก็รู้ว่าธรรมดาของโลกมันเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่าเราอยู่ในโลกเราจะต้องเจอโลกธรรมทั้งที่เป็นฝ่ายดีและฝ่ายเสื่อม เราได้เจอในสิ่งที่ดีบ้างเช่นได้เห็นสิ่งดีๆได้ลิ้มรสสิ่งที่อร็ดอร่อยน่าพึงพอใจและบางครั้งก็เห็นสิ่งที่ไม่ดีได้ยินเสียงที่ไม่ดีได้ลิ้มรสอาหารที่ไม่ใช่รสเลิศอะไรเราก็ต้องยอมรับได้ว่ามันเป็นอย่างนี้โลกธรรมนั้นเป็นทุกขะอริยสัจจะต้องการให้เป็นไปดังหวังย่อมเป็นไปไม่ได้เพราะสิ่งเหล่านี้อาศัยปัจจัยคืออะไรคะกรรมซึ่งเป็นเหตุในอดีตรวมทั้งในปัจจุบันแม้บางครั้งที่เรากล่าวกันไปแล้วว่าพยายามสร้างเหตุอย่างดีเช่นที่เราเรียกว่าประโยคะสมบัติคือความเพียรพยายามในทางที่ถูกต้องกับผลที่จะเกิดขึ้นแต่เนื่องจากอดีตเหตุนั้นมีกำลังกล้าก็ย่อมไม่สามารถจะเข้าถึงผลที่ต้องการได้ใช่ไหมคะเช่นเราบอกว่าเราทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียรไปที่ทำงานแต่เช้าก่อนที่หัวหน้าจะมาจัดการดูแลจัดการงานต่างๆตามที่เราคิดว่าก่อประโยชน์ให้มากที่สุดแล้วแต่ก็ไม่เป็นที่พึงพอใจของเจ้านายสักทีใช่ไหมคะนั้นหมายถึงว่าเราก็จะได้เห็นและได้รู้ว่า นี้คือความจริงที่มีอยู่ในโลก คือโลกธรรมทั้งฝ่ายดีและฝ่ายเสื่อม เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราจะได้รู้ว่าความจริงในโลกมันมีอย่างนี้จริงๆ ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะ แล้วเจ้านายจะชอบจะพอใจค่ะ เพราะโลกมันคืออย่างนี้ เป็นที่พอใจหรือไม่พอใจก็อาศัยอำนาจหลายประการที่ประมวลมานั้นเอง เราจะได้เรียนรู้และจะได้รู้ว่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องยอมรับได้ เป็นการฝึกขันติด้วยปัญญารู้ชัดว่าธรรมชาติแห่งโลกมันเป็นอย่างนี้ ต่อไปประสบการณ์ในชีวิตเหล่านี้ก็จะเป็นตัวสอนเราทำให้เรานั้นเริ่มวางใจต่อมันได้ และมีความสนุกกับการที่จะเรียนรู้ความจริงเหล่านี้ว่าการอยู่ในโลกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ได้เห็นความจริงว่ามันมีอะไร แก้ไขได้บ้างไหม สิ่งที่แก้ได้ก็คือแก้ที่ตัวปัญญาของเราที่ยอมรับในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ค่ะ เพราะทุกขอริยสัจมันเป็นอย่างนี้จริงๆ แม้ปรุงแต่งอย่างดีแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ใช่ไหมคะ ที่จะได้สมประสงค์ค่ะ เมื่อเรามองออกเข้าใจได้ดีในเรื่องของชีวิตมากขึ้น ชีวิตที่เคยเป็นทุกข์ว่าเราทำอะไรไม่เห็นมีใครให้ความดีความชอบเลย ความทุกข์เหล่านั้นก็หมดไปใช่ไหมคะ ไม่เอามาทับถมตัวเราให้มากขึ้น นี่แหละค่ะว่าการปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์นั้นต้องเข้าไปรู้ในเรื่องของความจริงของโลกที่เป็นทุกขอริยสัจยอมรับได้นะคะ ว่ามันเป็นอย่างนั้นไม่สามารถที่จะปรุงแต่งให้ได้ดังหวัง การที่เราไปหวังในสิ่งที่อาศัยปัจจัยมากมายนั้น เป็นการสร้างเหตุใหม่คือสมุทยะอริยสัจนั่นเองนำมาซึ่งความทุกข์ทับถมตัวเองค่ะ ซึ่งเมื่อวานนั้นเราก็ได้ศึกษาในเรื่องของอัสดงแห่งโลกว่าเป็นไฉนใช่ไหมคะ ก็คือการดับโลกนั่นละค่ะ ด้วยการดับตัณหาโดยการสำลอกไม่เหลือ ความดับอุปทานจึงมี เพราะอุปทานดับภพจึงดับ เพราะภพดับชาติจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะโสกะปริเทวทุกโทมนัสและอุปายาสจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งหมดนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ นี้เขาเรียกว่าการดับโลก เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจความจริงแล้ว เราก็ไม่สร้างเหตุใหม่ใช่ไหมคะ เพราะเรารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เป็นปกติ จะอดีตจะอนาคตหรือในปัจจุบันนี้มันควบคุมอะไรไม่ได้เพียงแต่ปรุงแต่งให้เต็มที่แล้วเท่าที่จะทำได้แต่การวางใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดนั้นคือต้องอาศัยปัญญาและปัญญานั้นจะต้องฝึกบ่อยๆเนืองๆทำความรู้ทำความเข้าใจซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเท่านั้นนะคะหากแค่ฟังครั้งเดียวไม่สามารถค่ะ ไม่สามารถที่จะออกจากทุกข์และสร้างสมุทัยอริยสัจใหม่เราก็มาศึกษากันต่อดีกว่านะคะเพื่อออกจากโลกกันให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะโลกคือการสลายตามีกี่ดวงก็สลายหมดนะคะภายในมีแค่สองก็สลายสองหูมีสองข้างก็สลายสองข้างจมูกมีสองรูก็สลายทั้งสองรูนั่นละค่ะมีอะไรบ้างในกายนี้ที่ไม่สลายจิตทุกดวงเมื่อเกิดขึ้นย่อมมีการสลายค่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะรูปธรรมหรือนามธรรมทั้งสิ้นเป็นเช่นนี้ตลอดกาลยาวนานซึ่งขอแสดงซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าสังสารวัฏอันมีเบื้องต้นและเบื้องปลายอันกำหนดรู้ไม่ได้เป็นอยู่อย่างนี้หากเราไม่เจริญอริยมรรคให้บริบูรณ์ค่ะ ก็ศึกษาต่อนะคะ พระองค์ผู้เจริญเรียกกันว่ามารมารข้อความละเรียกกันว่าสัตว์สัตว์ ข้อความละเรียกกันว่าทุกข์ทุกข์ดังนี้ด้วยเหตุเพียงไรจึงมีมารหรือบัญญัติว่ามารข้อความละจึงมีสัตว์หรือบัญญัติว่าสัตว์ข้อความละจึงมีทุกข์หรือบัญญัติว่าทุกข์ ดูก่อนสมิทธิที่ใดมีตามีรูปมีจักขุวิญญาณ มีธรรมะอันพึงรู้ด้วยจักขุวิญญาณและอื่นๆตรงส่วนที่มีคำว่าอื่นๆเหล่านี้นะคะเราควรจะสาธยายเองตามไปด้วยนะคะหรือเว้นวรรคแล้วก็มานั่งขีดเขียนดูเพราะเราจะได้รู้ว่าความจริงที่พระองค์ทรงแสดงนั้นก็คือสิ่งที่อยู่ในกายนี้ละค่ะที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมทั้งหมดนั่นเองเวลาเราตรึกตรองใคร่ครวญเราจะได้คุ้นชินกับความจริงเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่พอพี่อีทแสดงตาและรูปจักขุวิญญาณมีธรรมะอันพึงรู้ได้ด้วยจักขุและอื่นๆก็นึกไม่ออกแล้วหากเราไม่ฝึกคิดก็คือหูกับเสียงใช่ไหมคะโสตวิญญาณและมีธรรมะ พึงรู้ได้ด้วยโสตวิญญาณนะคะแล้วก็ไล่ไปทางจมูกทางลิ้นทางกายจนมาถึงทางใจ มีใจมีธรรมารมณ์มีมโนวิญญาณมีธรรมะอันพึงรู้ด้วยมโนวิญญาณที่นั้นก็มีมารหรือบัญญัติว่ามารข้อความละ สัตว์หรือบัญญัติว่าสัตว์ข้อความละ ทุกข์หรือบัญญัติว่าทุกข์ไม่ว่าจะบัญญัติเรียกว่าอะไรใช่ไหมคะความจริงคือปรมัตถสัจจะที่มีคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณท่านกระจายออกทางอายตนะทั้งหกเท่านั้นเองเพื่อให้เห็นกระแสแห่งการเกิดขึ้นที่มีการกระทบของอายตนะภายในและภายนอกการออกไปรู้โลกภายนอกและทำให้เกิดมโนวิญญาณที่เป็นปัจจัยแห่งการกระทำกรรมหลากหลายทั้งที่เป็นไปทางกายทางวาจาและทางใจในฝ่ายกุศลนั้นก็สามารถเป็นไปทั้งในทานกุศลศีลกุศลสมาธิกุศลปัญญากุศลจนถึงที่สุดคือมรรคากุศลส่วนทางฝ่ายบาปนั้นก็ตรงข้ามใช่ไหมคะก็ทำอกุศลที่เป็นไปในอกุศลกรรมบทและมีทุจริตต่างๆนานาประการอันเป็นเหตุแห่งวัฏฏะสงสารนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อการบัญญัติเรียกไม่ว่าจะเรียกว่ามารหรือจะเรียกว่าสัตว์หรือจะเรียกว่าทุกข์ก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็คืออายตนะทั้งหลายเพียงแต่บัญญัติโดยนัยยะที่แตกต่างกันออกไปที่เรียกว่าสัตว์ก็ด้วยเหตุเพียงอะไรคะอุปทานขันธ์ห้าที่เรียกเท่านั้นเองที่เรียกว่าทุกข์เพราะอะไรคะเพราะเหตุว่าจะพึงเป็นทุกข์หรือบัญญัติว่าทุกข์ส่วนที่เรียกว่ามารก็มาจากคำว่ามาโร ท่านสมิทธิถามถึงความตายคือมารในคำว่ามรปัญญติเป็นนามบัญญัติบทว่ามรณังวามรณังนี้ท่านแสดงว่านามมีอยู่ค่ะ ลองมาฟังปฐมสมิทธิสูตรในสูตรที่สาม ว่าด้วยสิ่งที่เรียกว่ามารข้อเจ็ดสิบเอ็ด สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเวรุวันกลันทกะนิวาปสถานกรุงราชคฤห์ครั้งนั้นแล ท่านพระสมิทธิเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกว่ามาร มาร ดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ พระเจ้าค่ะ จึงเป็นมารหรือการบัญญัติว่ามาร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนสมิทธิ จักสุรูป จักสุวิญญาณ ธรรมะที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักสุวิญญาณมีอยู่ณที่ใด มารหรือการบัญญัติว่ามารก็มีอยู่ณที่นั้น ต่อได้ใช่ไหมคะ หู เสียง โสตวิญญาณ ธรรมะที่พึงรู้แจ้งด้วยโสตวิญญาณมีอยู่ณที่ใด มารหรือการบัญญัติว่ามารก็มีอยู่ณที่นั้น จมูก กลิ่น ฆานวิญญาณ ธรรมะที่จะพึงรู้แจ้งด้วยฆานวิญญาณมีอยู่ณที่ใด มารหรือการบัญญัติว่ามารก็มีอยู่ณที่นั้น ลิ้น รส ชิวหาวิญญาณ ธรรมะที่พึงรู้แจ้งด้วยชิวหาวิญญาณมีอยู่ณที่ใด มารหรือการบัญญัติว่ามารก็มีอยู่ณที่นั้น กายโผฏฐัพพะ กายวิญญาณ ธรรมะที่จะพึงรู้แจ้งด้วยกายวิญญาณมีอยู่ณที่ใด มารหรือการบัญญัติว่ามารก็มีอยู่ณที่นั้น ใจธรรมารมณ์ มโนวิญญาณ ธรรมะที่จะพึงรู้แจ้งด้วยมโนวิญญาณมีอยู่ณที่ใด มารหรือการบัญญัติว่ามารก็มีอยู่ณที่นั้น ฟังแล้วก็ ตอบได้ใช่ไหมคะว่าทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นจักษุซึ่งเรารู้จักกันดีว่าจักษุจะมาลอยๆโดยเป็นรูปที่ไม่อาศัยนามธรรมย่อมเกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเมื่อกล่าวถึงคำว่าจักษุก็คืออุปทานขันธ์ห้านั้นล่ะมันเป็นที่ประชุมลงแห่งรูปก็จริงแต่ต้องมีนามธรรมด้วยนะคะและเมื่อมีการประมวลมาถึงจักขุวิญญาณแล้วนั้นก็คืออุปทานขันธ์ห้านั้นล่ะสิ่งเหล่านี้ย่อมมีความตายทั้งหมดนะคะไม่ว่าจักษุรูปซึ่งเป็นรูปารมณ์ก็มีการเกิดดับและก็ดับไป จะด้วยอำนาจปัจจัยและตามอายุไขของมันด้วยนะคะธรรมะที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุวิญญาณก็คือตัววิญญาณนั้นเป็นตัวรู้แจ้งอารมณ์นั้นๆนะคะถ้าจักษุก็รู้แจ้งรูปโสตะก็รู้แจ้งในเรื่องของเสียงและก็ไล่ไปเรื่อยๆฆานวิญญาณก็รู้แจ้งกลิ่น นะคะสิ่งเหล่านี้เมื่อเกิดแล้วย่อมมีการสลายหรือดับไปมารแปลว่าความตายย่อมมีความตายเกิดขึ้นธรรมะทุกอย่างเกิดแล้วก็ต้องดับไปตายไปสลายไปนั่นเองค่ะจะบัญญัติเรียกอะไรก็ตามนั้นคือบัญญัติซึ่งมันมีได้ก็โดยอาศัยปรมัตถ์ที่เป็นความจริงมีอยู่ทุกขะอริยสัจย่อมเป็นมารใช่ไหมคะมีความตายแน่นอนค่ะในข้อเจ็ดสิบสองดูก่อนสมิทธิจักษุรูปจักษุวิญญาณธรรมะที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุวิญญาณไม่มีณที่ใดมารหรือการบัญญัติว่ามารก็ไม่มีณที่นั้นและอื่นๆในที่สุดก็กล่าวถึงสุดท้ายเลยนะคะใจธรรมารมณ์มโนวิญญาณธรรมะที่จะพึงรู้แจ้งด้วยมโนวิญญาณไม่มีณที่ใดมารหรือการบัญญัติว่ามารก็ไม่มีณที่นั้น ในเมื่อไม่มีอุปทานขันธ์ห้าอยู่ในที่ไหนๆจะบัญญัติเรียกว่าสัตว์เรียกว่าทุกข์หรือมารคือผู้ฆ่าคือความตายก็ย่อมมีไม่ได้ค่ะศึกษาในมัชฌิมาปฏิปทาทั้งสิ้นนี้ก็เพื่อที่จะพ้นจากบัญญัติทั้งปวงเหล่านี้นั่นเองใช่ไหมคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ